ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ กงรงแห่งบ้านปลาทูเล่าให้เจ๊บุ๊กฟังว่าวิถีริมคลองสมัยก่อนเรือขายของเยอะค่ะแค่ตรงหน้าบ้านก็ผ่านมา สามสิบสี่สิบ ลำแต่ตอนนี้หายหมดบางครอบครัวก็ไม่ได้ขายบางครอบครัวก็ล้มหายตายจากขนาดวันนั้นเราไปกันแต่เช้าเจอเรือขายกล้วยปิ้งหนึ่งลำแล้วก็เรือขายขนมอีกหนึ่งลำเท่านั้นเองค่ะ
กงขายปลาทูตั้งแต่เข่งเท่าไหร่อะถามเลย
บาทเดียว
กี่บาทนะ
บาทหนึ่ง
มีกี่ตัว
สามตัว
ตายละ
พอบาทหนึ่งแล้วก็มาเริ่มขึ้นราคาเป็นเท่าไหร่ครับผม
ก็เป็นบาทนึงก็มาสามบาทสี่บาทห้าบาทขึ้นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแหละ
เขาบอกว่าเทคนิคการขายของกงไม่ธรรมดาเขาบอกว่ามีเรียกแม่ยานางมาช่วยไปขายทำไงไหนกงเล่าให้น้องบุโกะฟังหน่อยค่ะ
อ่า อ๋อก็ก็บอกเขาอะด้วยพวงมาลัยอะนะพวงมาลัยแฝงก็บอกว่าช่วยให้ลืมหูลืมตาช่วยลูกค้าขายให้ได้ตาด้วยนะ
ค่ะ ให้ลืมหูลืมตาให้ค้าขายได้นะแล้วแล้วทำยังไงแล้ววิธีการทำ
เลยรู้ เอ อ ก็เชิญเขาแล้วก็เสร็จแล้วก็ตบหัวเรือสามทีปักน้ำก็น้ำล้างก่อนไงล้างหัวเรือก่อนอ๋อ
อ๋อ กงถามหน่อยเคยขายปลาทูแล้วแล้วเรือคว่ำด้วยเหรอ
มีมีสมัยนั้นมันใช้เรือเล็กๆเรือบดเล็กๆเล็กๆอ่ะ
จ้าจ้าจ้า
ขายไปขายมานั่งไปนั่งมาบางทีก็พลิกแล้ว
เพราะว่ามันมีคลื่นจากเรือลำอื่นใช่ไหมกงหรือยังไง
ข้ามไปแล้ว ไม่จ้องมันไม่ใช่มันมันโครงอ่ะมันพลิกได้ก็เหมือนแมงกะไซเลยล่ะหัดขับไอ้รถจักรยานน่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วทำไงแล้วตอนนั้นน่ะเราคว่ำไม่ปะทูปะทูไปหมดเลยสิจ๊ะ
หมดเลย
คว่ำหมดเลยวันนั้นกลับบ้านฟรีเลยเมียด่าเลยค่ะ
ไปโดน โดนไม่ไม่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีเมียยังเป็นเด็กอยู่เลย
กลับบ้านมาเมียด่าค่ะ อ๋อตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่เป็นวัยรุ่นอยู่
เออแต่แค่โดนตีเท่านั้นเนี่ย
เออก็เราก็ไม่รู้อะเนาะเตี่ยก็ตีเพราะว่า
เตียเตีย เตียเออเตีย
เราก็ต้องบอกเตี่ยว่าเตี่ยใครจะอยากให้เรือมันคว่ำล่ะ
เออ
นั่งคุยถึงความหลังกับกงรงสักพักเฮียหนึ่งก็เรียกเจ๊บุ๊กไปดูการต้มปลาทูซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญและน้ำที่ต้มปลาทูนั้นก็เป็นน้ำเกลือค่ะซึ่งที่บ้านปลาทูเขาบอกว่าจะไม่ต้มเค็มมากและต้องยืนเฝ้าตลอดเพราะต้องดูเวลาซึ่งแผนกต้มก็จะเป็นหลานชายที่ยืนหนึ่งประจำตำแหน่งทุกวัน
ที่เรารู้จักในนามของการนึ่งปลาทูจริงๆมันไม่ได้นึ่งใช่ไหม
<laughs> ไม่นึ่งแต่ใช้ต้มเอา
มันคืออะไรเฮีย
ใช้ต้มเอาใช้ต้มเอา
มาหนูช่วยมาเอาเลยเอาเอายังไม่ได้ต้องรอให้น้ำเดือดก่อน
ไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวน้ำเดือดแป๊บหนึ่ง
มันทำไมต้องต้มล่ะทำไมไม่นึ่งเอา
อ่านึ่งมันไม่ทันหรอก
เราขายเยอะอ่ะ
ใช่ใช่จ้ะแต่ไม่รู้สมัยก่อนตั้งแต่จำความได้ก็กงเกิงก็ต้มมาใช้ต้มตลอด
อ๋อแต่ แต่เทคนิคการต้มปลาทูเนี่ยมันต้องทำยังไงจ้าเฮีย
อ่าก็ไม่มีอะไรจ้ะก็ดูคุมน้ำคุมไฟแค่นั้นเอง
น้ำต้องใส่อะไรไว้ในน้ำไหมเกลืออย่างนี้ไหมหรือยังไง
อ่าใส่เกลือเกลือเกลือต้องใส่จ้ะถ้าไม่
แล้วน้ำต้องเดือดเท่าไหร่
เดือดมากที่สุดอะแล้วพอเดี๋ยวพอลงไปเขาจะนิ่งแป๊บหนึ่งแล้วถึงจะเดือดขึ้นมาใหม่
อ๋อนี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า อ้าวดู
นี่ อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือถ่วงไม่ให้ปลาลอยขึ้นมา
อ๋อเราใช้วิธีการต้มอยู่นานไหมคะเฮีย
อ่าปลาใหญ่นี่ประมาณเจ็ดถึงแปดนาที เจ็ด
อ๋อแค่นิดเดียวไม่ได้นานเนาะ
ครับ ใช่ใช่จะไม่นานมาก
แล้วถ้าปลาเล็กอะจ๊ะ
ปลาเล็กประมาณสี่ถึงห้านาทีเวลาลงไปปุ๊บเนี่ยฟองมันจะขึ้นอย่างนี้
อ๋อจากปลา
คือคือสิ่งใช่สิ่งสกปรกขนาดเราล้างแล้วสองสามรอบก็ต้องยังมี
เราก็ต้องคอยช้อน
ใช่ใช่จะคอยช้อน
ฟองในปลาออกใช่ไหมเฮีย
ใช่นั้นเดี๋ยวมันก็จะ
ทำอย่างนี้เรื่อยๆ
ต้มเสร็จเฮียหนึ่งบอกว่าก็จะต้องผึ่งให้แห้งปลาทูจะได้ไม่แฉะแล้วก็ไม่ติดกันนี่แหละคือขั้นตอนที่ทำให้ปลาทูของบ้านนี้เก็บได้นานค่ะซึ่งเขาจะวางตั้งไว้ผึ่งลมแบบนี้
เข่งตรงนี้ไซส์ราคาเท่าไหร่คะ
อ่าเข่งละห้าสิบจ้ะ
เข่งละห้าสิบบาทก็มีสามตัวคุณผู้ชมจาก
ใช่ มีสองตัวสามตัวแล้วแต่
ก็จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อย
แล้วก็มีปลาลองๆเป็นปลาสามห้าสี่สิบปลาแมวปลาใหญ่ก็ว่าไป
แล้วปลาเล็กล่ะคะ
ปลาเล็กก็ขายเข่งละยี่สิบ
ตอนนี้เราลำเลียงนะคะปลาทูลงในเรือแล้วประมาณหนึ่งร้อยเข่งนะคะอันนั้นไซส์ใหญ่เลยนะน่ะ
ขาย เออ
ใช่จ้ะ
อันนั้นเท่าไหร่จ๊ะ
แปดสิบอันนี้ร้อย
อุ้ยตายละ
ร้อยยี่สิบหมดแล้ว
ขายดีเนาะ
จ้ะ
หลังจากสตาร์ทตั้งแต่ตีสี่ประมาณเก้าโมงปลาทูก็ถูกลำเลียงลงเรือเพื่อเตรียมออกขายเรียกว่าสดใหม่จริงๆซึ่งเรือลำแรกที่จะออกก็คือเรือของกงรงนี่แหละค่ะโดยกงก็จะเตรียมตัวใส่แว่นใส่หมวกเป็นคิ้วบอยเลยขับเรือมาเทียบท่าแล้วก็ลำเลียงปลาทูลงเรือจัดวางตามราคาและการหยิบจับให้สะดวกวันวันหนึ่งของกงก็ราวๆหนึ่งร้อยเข่งได้ค่ะจากนั้นกงก็ล่องเรือขายในคลองลูกค้าประจำรู้เวลามาก็จะดักรอโบกรอซื้อกันกงขายไปก็แจกมุกไปคุยกับลูกค้ากันไปสนุกสนานเชียวดูผิวเผินใครจะรู้ว่ากงรงนั้นอายุแปดสิบปีแล้วในขณะที่กงออกเรือขายเจ๊บุ๊กก็บุกก้นครัวบ้านปลาทูไปเจอแม่แดงแม่ครัวประจำบ้านบอกเลยว่าคนเนี้ยไม่ธรรมดายังตึงอ่ะไอหยอกนะแม่
เดบุโกะสืบมาว่าทำอาหารเมนูปลาทูอร่อยมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นต้มส้มปลาทูปลาทูผัดพริกขิง เมี่ยงปลาทูข้าวผัดปลาทูเออปลาทูเค็มครบองค์เรื่องปลาทูหมดเลยแต่วันนี้แม่จะมาทำเมนูอะไรให้น้องบุโกะทานคะแม่
ปลาทูต้มส้มอ่านะคะ
น้ำเดือดแล้วแม่
เราก็ใส่พริกไทยห
อือหือ
ัวหอม
ค่ะ
กะปิตำรวมกันใส่ลงไป
โอ้ยแม่
ให้น้ำมันเดือดเดือดก่อนใส่ขิงลงไป
จิงเชเอล
ขิงนี่ต้องไม่ใส่เยอะนะคะถ้าใส่เยอะมากมันจะขม
อ่า แล้วเราใส่ประมาณกี่แว่นดีอะแม่
แล้วก็ อ่าเราก็ใส่ให้มันหอมๆประมาณนี้ค่ะค่ะ
ไม่ต้องเยอะมากเนาะ สมมติว่าได้มาหัวนึงใส่สักครึ่งหัวก็พอ
อ่า อ่าคราวนี้เราต้องปรุงรสซะก่อน
จ้ะแม่
ถ้าเราไปปรุงรสที่หลังกลัวปลาทูเราจะเละ
ค่ะอันนี้ก็คือ
อันนี้มาดันต้ม
มาดันต้มเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ใช่หน้ามาดันนะคุณผู้ชมนะแม่เขาก็เป็นวิถีชาวบ้านก็คือเอามาดันนะมาต้มแล้วก็ปั่น
ค่ะ
เก็บเอาไว้ตู้เย็นจะกินก็เอามาละลายฟรีซแม่มันเปรี้ยวจี๊ดอ่ะมันดูเปรี้ยวจี๊ดชาแต่แม่จ๋า
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ถ้าในกรณีที่มันไม่มีมะดัน
ค่ะ
ก็ใช้เป็นมะขามเปียกใช้เป็นอะไรได้แต่ที่มันถูกกันคือถูกกับมะดันเปรี้ยวแล้วก็หวาน
อ้ายแม่จ๋า
น้ำตาลลงไป
เราจะหย่อนปลาทูลงไปนะคะปลาทูไซส์เข่งละห้าสิบบาทค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหรี่ไฟนิดนึงเพื่อไม่ให้ปลาทูมันท้องแตก ระวังมือนะจ๊ะหางมันหลุดปั๊บมันก็จะกระเด็นโดนมือจะกินกี่เข่งใส่เข้าไป
ใส่สองเข่งพอเสียดายแม่
หย่อนปลาทูลงหม้อเสร็จแม่แดงก็ให้บุโกะจัดการปรุงรสตามที่ชอบเลยแต่ปลาทูต้มมะดันรสสัมผัสแรกที่ลิ้นจะได้รับจะต้องเปรี้ยวนำนิดๆหวานตามหน่อยๆเค็มมาตามหลังซดแล้วคล่องคอเพราะมีขิงช่วยให้ซาบซ่าไปด้วย
อ่ะดันละมาดันดองตีหนึ่งตีสองปลุกน้องขึ้นมาดันเฮ้ยดันมาดันดองตีหนึ่งตีสองปลุกน้องขึ้นมาดันเฮ้ยเน่แม่ขอโทษนะ
อ้าวลอง
แม่เก่งมากนะที่ตามมุกหนูทันเนี่ย
เธอรู้ไหมฉันคือใครเธอรู้ไหมฉันคือใคร
หัวหน้าคณะ เด็กกิจกรรมแน่นอนบ้านเนี้ย
อ้าวชิม
บอกแล้วว่าแม่แดงอย่างตึงเธอรู้ไหมฉันเป็นใครเสียงยังก้องอยู่ในหูเจ๊บุ๊กอยู่เลยจ้าแต่เรื่องกินเรื่องใหญ่กว่าช่วงหน้าจัดโต๊ะกับเมนูปลาทูหนึ่งปลาทูสองแล้วก็ปลาทูสามดูหน้าเจ๊บุ๊กก็รู้ว่าจอยเวอร์
ส้มส้มปลาทูของแท้ อืมสดชื่น
อืม
ปลาทูผัดพริกขิง อืม
ค่ะเป็นไงคะ
กรอบ อืมได้ยินไหมเมี่ยงปลาทูสักคำแล้วกันเนาะน้ำจงน้ำจิ้มมันได้อ่ะไม่ตอแหลนะอร่อยจริงๆพี่ลุงรู้ไหมลูกค้าทุกคนบอกว่าปลาทูร้านพี่ลุงอ่ะอร่อยมันไม่เค็มและที่สำคัญคือวางทิ้งเฉยๆหนึ่งวันยังไม่เสียเลยลูกหลานอยากให้กงลงนะหยุดแล้วแต่กงไม่หยุด
ใช่ค่ะ กงคิดถึงลูกค้า
ตลาดสดพระรามสี่ เย้